อุ้ย แต่หนอใหญ่ๆเนาะ หนอไฟถือว่าหนอใหญ่เติบค่ะรุ่นนี้ งามแห้ง หนอไฟเด้อจ้ะหนอไม้ปลา เออถูถูทำมงทงโซ เอาเลยแม่นำเลย นี่แต่ อ่อนๆค่ะ แต่หยอดเลย งานของเฮา
เออมือเด้อพี่น้องเอ้ยดำแหงงามแหง
อือ <laughs> งามแห้งติ ทั้งหล่นทั้งเฮียค่ะมื้อนี้อุ้ยหมานคักหมานแน่เนาะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ค่ะมาพบกับสารนี่คือเก่าเด้อค่ะอีสานพาลุยลุยทุ่งไม้ค่ะวันนี้พาเขาป่าหน่อใหม่เนาะค่ะมาหาหนอไฟค่ะ หลังจากที่บ่ได้มาหลายมื้อเนาะมาลุ้นน้ำกันค่ะเฮาสิหมานมาเนาะจ้ามื้อนี้ก็มากับแม่สองคนเด้อค่ะพี่จิมพี่เฉิดบ่อยู่เนาะค่ะไปจะได้กันนำไปลุ้นน้ำกันค่ะ นี่ก็มากับยายคือเก่าเด้อจ้ะ เขามาก่อนแรกเนาะ น่ะเห็นยังบ่ค่ะ
ออกไปเบิ่ง น้ำ
บักยาวหนึ่งแต่หน่อยยาวๆเลยจ้ะพุ่น อุ้ยบ่ได้มาจากมือแม่คือยาวไว้อะเถอะ
จักหนีแต่ผิด
เอา ยายสิเอาก่อทางในกันค่ะ
มันสิเอาใดที่นั่นนี่
หอดบ่แม่
บ่ฮอด
เอามีดบ่
สิเอามีดได้เบิ่งมันเกาะ
ทางในก็มีจ้ะ
สายเกาะขัวนี่โอ้นี่นะ
ทางล่างก็อ่อนอยู่แม่เอาลูกมันจะขอเออนั่นละ อู้ ถึงก็มีอีกเด้อจ้ะทั้งเทิงหักเอาเดี๋ยววะเนาะ ออกจนบักเงาเลย
บ่ได้มาก
สองสามนอค่ะ
พี่น้อง แต่มันห่วง
ตัวทั้งในได้ยังนะ อืม อู้นอใหญ่ดีเนาะ
อืมอ้วน
ดี
หลายคัก
อืม
โอ้งาม
นี่มันดิ <laughs> นี่น่าจะเป็นนอเตาเพิ่นนะคะ ยาวจังหน่อย หน่อยหน่อยอย่างสีมีเนื้อหลายอยู่เด้อจ้ะ งามเลย ค่ะ เดี๋ยวเขามา เขียวอำลำเนี่ยค่ะพี่น้องนะ ยาวไปสูดก่อนแล้วนะคะ นี่แต่แหนงหน่อใหม่ หน่อใหม่ไฟนะคะ โอ้ยมาละเมื่อนี้ งามแห้ง หน่อไฟเด้อจ้ะหน่อใหม่ปลา อุ้ย <laughs> เอาเธอละสามเธอละสี่เลยค่ะ อือ เสียงอ่อนเลยเสียงคนหักนะคะ ที่สนิทหามือว่านจ้ะเป็นนอปลาคือกันเนาะค่ะแต่ว่าเป็นนอใหญ่ เอาไปหนึ่งใส่หมูสามสันค่ะพี่น้องใส่ใบย่อเนาะ แซ่บแซ่บ ใส่กะทิน้ำค่ะ แม่สนิทเพิ่นมกเพิ่นกะทิใส่กะทิเนาะจ้ะ นะ ส่วนหนึ่งเด้อค่ะงามเลย ก็เดี๋ยวพ่อแกงเลยค่ะ อู้ อุ้ยแต่อ่อนๆ อืม อุ้ย เนี่ย
โอ้หลายเนาะ
สูงไว้เนาะ ก็เดี๋ยวพ่อแกงเลยค่ะ อ้อมกออยู่ แบบตัวรั่วเลยจ้ะ อืม สองหน่อใหญ่ๆค่ะ หน่อยาวหักเอาไหมแม่ทางหน้า เออ ข้างๆกันค่ะ แม่นมืดจ้ะ หน่อบ่ค่อยใหญ่นะคะ แต่ว่าสดๆเลยจ้ะ ออกมาใหม่แล้วเพิ่นก็ เขียวงามนะคะเป็นหน่อใต้ดินก็เริ่มออกมาแล้ว สวยละหอนเต้ อู้ ก็ทั้งขึ้นก็หลายค่ะ อืม ก่อซ่องก่อ แกงอิ่มค่ะ อู้ยเมื่อยคักหอนก็หอนเด้อจากเมื่อย แดดสุดๆเลย หอนทั้งเมื่อย มุดปลาหน่อใหม่ค่ะ น้ำ เออ
งามแม่นตัวพี่ดี
ก็ได้ก่อนนั่นเนาะ
ตัวนี้
ปรุงคักปรุงแน่ค่ะ
ตัวนี้
อืม
เริ่มปรุงแล้วนี่มีกันพ้นน้ำเห็นแต่นออวบ
นี่นออยากจอยเนาะ
อืมนอบ่พ้น มันอยากจอย โอ้หองามแท้ อืม
อืม หากินโดยความลำบากค่ะ ทั้งเมทั้งข้านน้ำปลาหนาม เพื่อสิ่งนี้ค่ะพี่น้อง เอ้ย <laughs> อะไรหมดอีกนะ มันอันยาวๆนะ
อืม
แมงหน่อไม้นี่แกงเนาะแกงกับหนึ่งค่ะ เขาเขาเอิ่นอย่างมกสนิทให้แม่มกให้กินรอบหนึ่งแซ่บแซ่บค่ะมกใส่หมูใส่กระชายเนาะค่ะใส่กะทิหอมผักคะค่ะพี่น้อง
ตัวใหญ่เนาะ
สองสามกอค่ะยิ้มเลยสามโนค่ะ
มืองามแห้งเนาะ
อุ้ยนอขึ้นไม่แห้งไงแม่อุ้ยอุ้ยแต่นอใหญ่ๆเนาะนอไฟถือว่านอใหญ่เติบค่ะรุ่นนี้ไปปอกแกงนี่พอดีกินเลยนอยาวก็มีค่ะ
งามปู
ปรุงไม่กระไรเนาะ
อืม
เป็นนอขาวๆเต็มเลยค่ะที่มันเขาว่า <laughs> น้ำร่อนๆเด้อจ้ะน้ำล้วนๆเลยโถูถูทำมงทองโซ
ตัดเลยบ่
เอาเลยแม่น้ำเลยนี่แต่อ่อนๆค่ะแต่หยอดเลยเป็นนอใต้ดินเลยนะอันนี้เนาะว่าตอนอเตาอะแม่
เตา
นอเตาค่ะโอ้ยแต่หลายอีหลีกำลังเริ่มออกเนาะค่ะใหม่ๆเลยมางวดแล้วกับบ่หลายป่านนี้งวดนี้อุ้ยอันเนี้ยก็ได้ก็นั่น
งวดนี้หลาย
อื
บ่งวดนี้หลาย
อืมงวดนี้หลายอีหลีอุ้ยเอาถึงหักถึงตัดละยาย
หักลง
เอาบ่ถือแล้ว <laughs> หมานเนาะค่ะงวดนี้ก็ข้างล่างเลยไหมหย่อนข้างล่าง
ไว้
คือนั่นน่ะ
นี่นะ
อืมอืมหยอดแมวอือเอาคอยเตรียมไปนี่ค่ะแต่อ่อนๆเลยอืมอยู่ฝั่งคุณกับพ่อฝั่งคุณเนาะค่ะ
ต้องมีเรื่องที่อะไร หักเลย
หืม
หักเลย
หักเอาเลยเออไปบ่หอดกองไปบ่หอด
มันยาว ไม่บ่หัก
นี่สำหรับก่อนนี้นะ
นี่
งามค่ะ
ขึ้น
อุ้ยเป็นไงเงียบมากอีกกอค่ะอืมถึงยาวถึงตันเด้อจ้ะอืมเงาลายกันเอาแต่ปลายนะคะเพิ่นออกใหม่อีกโอ้แต่ละกอ
อืม
สุดยอดนะน้ำคักเอ้ย ก่อนนี่ค่ะ แต่ย่างหมดแล้วเนาะ แม่งหมดแล้วบ่ย่างปานนี่จ้ะ แม่งวันนี้จะได้ปวดปวดอุ้ย เห็นนอบินหมดละค่ะ เอออู้หนามเนี่ย เดี๋ยวละนอ ใหญ่ๆเลย เออ น้ำกับพ่อน้ำ แหลมคัก นอปลานะคะ เพื่อที่น้ำไหลเป็นธรรมดาของคนอยู่แล้ว อยู่แต่ โอ้ยอยู่ข้างในก็มีอีก อืม นี่เอาลง เนี่ย เต็มตาละค่ะ ตามาหน่อยมือหน่อใหม่หลายเนาะ เต็มเลย แตกละแหงแตกกอเนาะ โอ้ย เอาเยื่น จัดการเลย เก็บมาแต่ไหนหมดค่ะ อุ้ย หักกันแบบรัวๆเลยจ้ะ อืม เอาคักๆ จะได้แกะ <laughs> แกะยางคักเลยเนี่ย เออ เลยเขามาชมแล้วเด้อค่ะ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์สารที่ต้องค่า กับแม่นะคะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้หายหอนหายเมื่อยเนาะ <laughs> มื้อนี้พามาหาหน่อไม้ไฟค่ะ ยางเกือบจัดหนักเลย นอคักนอแน่ ก็เดียวเต็มกำมือจ้ะ ทางหลังนั่นแม่ หุ่นทางหลังเก่า
เอานะ
เออ หมดแล้วถ้าพี่ฮักแล้ว นะ
โอ้
<laughs> อืม นี่ค่ะ
โอ้ตัวนี้น่ากิน
อืม อันนี้จิ ดึกเงือเลยค่ะ ดึงเอาก็ได้ อ่อนเพิ่นอยู่ดอกจ้ะ อืม ซอยกันหัก
เอ๊ะตัวนี้ ที่สุด
อู้ยผุนผุนนะ ทั้งผุน เต็มเลย เอาให้แม่ เออ นะ พอกันค่ะ หักได้บ่ยาย มีดบ่ อืม
โอ้
เออไว้นั่นนะนอนหน่อย ไว้เพิ่นใหญ่ อืม สามนอนนี่สุดยอด
ถึงบ่
ว่าแม่คือว่า เออ อ่า อยู่ข้างในก็มีค่ะ หักแบบรั่วๆค่ะ รั่วอีหลี <laughs> หลายแห่งค่ะพี่น้องโอ้ย ค่ะผลงานของเฮา ของสนิทกับแม่
เต็มกระตาน้อง
เต็มตาอายอ่ะ เอ้ยหมันคัก ก็ออกมาเสหลังก็หลายหลายนะคะ อืม นี่ อืมนี่ไว้ก่อนอือ อืม อันนี้หน่อยก็ไว้ก่อนนะจ๊ะ ก่อนนี้ต้องตัดค่ะหักว่าได้
เก็บเอา
อืม โอ้ หมดคำเสียเว้าจ้ะ เมื่อยกับเมื่อยห่อนกับห่อน น้องใหม่กับหลายค่ะ ไอ้สนิทขาดหมดแล้วล่ะค่ะ อุ้ย น้ำไผ่เกาะ
เนาะมาหลาย
อืม นี่ รุ่นออกมาใหม่รุ่นนี้หลายค่ะ เห็นประจันนอคุณ ค่ะ สองนอนี่สันๆอยู่
นี่
เออเอาไหมฮัก ก่อนะคะ เอาใหญ่ สโล <laughs> ยายดูแกะอยู่ดอก นอเล็กนอน้อยผสมกันเนาะจ้ะ ก่อได้ก่อนั่นจ้ะ ออกทุกก่อเลย มั่งหมดแล้วนี่ มมีค่ะ ตอนนี้บปงขนาดนี้เนาะ น้อยๆเดียวจ้ะหมดแล้ว อันนี้หน่อยๆเนาะค่ะไว้ก่อน ก่อนนี่ หลายอยู่ค่ะ แต่ว่าเป็นแหนงหน่อยยาวๆเนาะ
อืม
ขึ้นไปตามลำค่ะมีแต่แหนงยาวๆ
โอ้มันยาวเร็วแท้
อืมนอนี่ นอเตาเนาะคือเอิ้นเนาะ
หนัง
ใหญ่จักหน่อยค่ะ หักเอาบ่ได้ นี่ฮะวันนี้ต้องหักอย่างเดียว อืม จะได้มาสูงไวแห้งอะเถอะ หัวหน้าเสื้อค่ะ เขาบ่ได้มาแค่บ่กี่มือเนาะ ยาวเมิด ลอยฟ้าเมิดเลยค่ะ
มาเป็นอาทิตย์แล้ว
แม่นบ่เขาว่าสี่หามือได้ไหม น่ะ นี่
มันจะขึ้นโคนไป
สามนอ <laughs> เอาขึ้น
ระวังไว้เด้อ
อืม ไหนเมื่อเด้อจ้ะ เห็นเขียวๆอยู่นี่
มันสูงแฮง
<laughs> อ่ะ ก็หักไป
มันมาจับพยานตะมืนลง
อืม ซอยไหลซอยแช่ซอยนี้น้ำเด้อค่ะ จะได้หายเมื่อยนะ ให้มีกำลังใจสู่ต่อค่ะพี่น้อง เฮ็ดคลิปต่อไปให้ได้รับชมกันนะจ๊ะ ข้ามเฮ็ดออกค่ะ หาอยู่หากินน้ำปลาหน่อใหม่
ไปบ่ได้
<laughs> เดี๋ยวสิคอยเลี่ยมๆไปนะคะ
พยาน ลงเด้อนี่
เขียวนี่แม่นเมิดเลย ยาวเมิดเลย ยาวๆ หน่อหน่อใหญ่
นี่หักเลย
อืม
นี่กระดอกแห้ง
อืม ยาวเร็วคัก หุ่นทางไหน
มันยาวไว้แท้
อุ้ย ยอด อืม นี่ ยาวยาวไว้จ้ะ น่าเสือเลย แม่ ฮักฮอนอันฮักก่อนนี้แล้วฮักก็ออกเมียเนาะ
เนี่ย
ได้หลายแล้วค่ะเต็ม
เมื่อยและแหละพี่น้องเอ้ย
เต็มตาหล่นนะ
เบิ่ง
นี่สันนี้ก็ได้มากำหนึ่งค่ะ อยู่น้ำแม่กับกำหนึ่ง เดี๋ยวเขาก็สิไปสรุปผลงานกันทั้งนอกนะจ๊ะ ค่อยๆมาเด้อ แม่ก็ออกมาแล้วค่ะ กำหนึ่ง <laughs> คนละกำ มุดมุดไปกอเดียวกันในคนละกำ
โอ้ ยหล่นเหลือเนาะ
เออนี่งานของเฮา
เออมือเด้อพี่น้องเอ้ยดำแหงงามแหง
เอ อ <laughs> งามแหงติ ทั้งหล่นทั้งเฮียค่ะมื้อนี้อุ้ยหมานคักหมานแน่เนาะ สุดๆค่ะมื้อนี้แกงแซ่บๆเลยจ้ะ ผลงานของเฮาเด้อจ้ะหน่อไม้ไฟหน่อไม้แหนงเนาะค่ะ สุดยอดอลังการเข้ามาหมานค่ะพี่น้อง จะได้ถ้าชอบถ้าใช่เด้อค่ะฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์ค่ะให้จานนี้น้ำจ่าเพื่อเป็นกำลังใจนะคะส่งต่อความรู้สึกดีๆต่อกันค่ะฝากไลค์ฝากแชร์ค่ะคอมเมนต์น้องค่ะจะได้กับพอกันคลิปหน้าเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า สำนีแล้วนะแม่เนาะคลิปนี้กับศิลาพี่น้องไปกันละค่ะ พบกันคลิปใหม่จ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ